ที่ญาติโยมนำมาถวายเราจะพิจารณาเพื่อให้เป็นไปในการปฏิบัติที่เหลือขอมอบคืนให้ญาติโยมให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลกับญาติโยมสงฆ์ทั้งหลายรับทราบแล้วขอจงอนุญาตอนุโมทนาสาธุการขึ้นพร้อมกันด้วยเถิดสาธุ อ่าทีนี้ก็เดี๋ยวกราบพระพร้อมกันเลยนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มาตาปิตุคุณังอหังวันทา มิ โรอุปชาอาจาริยคุณังอหังวันทามิ หมดพระเถระหันหน้ากลับไปนะครับ อ้าว กราบ สาธุ อานิมนต์พระเจ้าหน้าที่นะครับพระประเคน อานิมนต์พระเถระไป